ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Toyota Altis หนึ่งจุดหก อี คันนี้เป็นปี สองพันสี่ ครับ รถบ้านหน้าหลังเดิม เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มไม่มีกระตุก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ใช้สองระบบนะครับ น้ำมันและแก๊ส แอล พี จี หัวฉีด แอร์หนาวเพลงมีฟัง สีสวยเงา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในลายไม้เบาะหนังสวยสะอาด เบาะก็มีสภาพตามการใช้งานอยู่บ้างนะครับ ช่วงล่างแน่น เลี้ยวซ้ายขวาสุดไม่ดัง ภาษีปี หกหก ครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบ ปรับข้างไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้า ล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ขอบ สิบเจ็ด ดิสเบรก สี่ ล้อ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนครับ รถอยู่ราชบุรี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ